โอ้ยมาแหงหักไปน้องโอ้โห เขามาอยู่ครับเนี่ยหลักสี่ห้าหลัก สวยงามมากอุ้ย
โดนวันนี้ยังไงก็ต้องโดน ปลาอะไรก็ปลาอะไรเนี่ย
ติดดีกว่า
ไม่ติดมันถ้าวิ่งบนเนี้ย
ฝั่งเนี่ยแหละมุมมุมเนี้ยเขาไม่น่าเผาไฟเลย
แต่ถ้าถ้าไอ้นู่นน่ะติดแน่วิ่งบนถนนนะนะ
โอ้ติดอันนั้น ไม่รอด
ยังไงก็ยังไงก็ไม่รอด ผมมายืนดูตั้งแต่เช้าแล้วเช้าเนี่ยกลับมาจากซื้อเหยื่อเอานี้พาดบนไหม เนี่ย
ได้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมเหมือนเดิมที่เดิม จากคลิปที่แล้วครับผม ไปตามล่าไอ้บึก บึกใหญ่ครับผมขึ้นโอ้บึ้ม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 เนี่ยว่าจักสิกินเบ็ดเขาบ่กินนะครับ นี่ครับผมกับปลาลุงเหมือนเดิมวันนี้ปลาลุงมาเต็มสูบเลย ทั้งชะโดทั้งปลาสลัด ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วตามลุ้นกันนะครับวันนี้ที่เก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติม นี่ ผ้าใบทำร่มมาใหม่วันนี้เตรียมรับฝน งั้นไม่ได้ครับมืดไม่เลยพี่น้อง วันนี้ก็ดูแล้วไม่รอดไม่น่ารอดดอกวันเนี้ย
ปลานะไม่รอด ปลาไม่น่ารอดวันนี้โดนแน่
เฮ้ย เฮ้ย พี่ลุงปลาก็ไม่รอดวันนี้ ตามลุ้นกันครับจะหมานไม่หมานเนาะ ยาวๆครับยาวๆตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่า นู่นแหละยันเย็นนั่นแหละเหมือนเดิม เดี๋ยวรู้เรื่องพี่น้องเลย ฝาก ติดตามไปเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเข้ามาเบิ้งเลยเข้าชิมานบ่มานกันเลย สี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับพี่น้อง เงียบอยู่เลย แต่เก้าโมงครับผม นี่ก็บ่ายโมงแล้ว ถอนสมอไปแล้วหนึ่งพี่น้อง พี่ลุงไปแล้วถอนสมอไปแล้วกลับแล้วไม่ไหวว่างั้น เก็บของกลับไปเรียบร้อยเหลือแต่เราแล้วทีนี้ลุยเดียว นี่ครับเหลืออยู่สามคัน สองคันนี้ไม่ได้ลง พี่เกียจลงพี่น้องเลย นี่ครับปลาก็เป็นตะกี้เป็นตะกินครับขึ้นน้ำดี เช้านี่ขึ้นน้ำดีครับ แล้วพอเขาตีเหยื่อลงไปแล้วเงียบเป็นแนวไหนพวกนี้มันต้องไปงมเหยื่อคือมันหนีไปทางไหน แต่ก็อีกอย่างหนึ่งครับฝนมาแล้วโอ้ฝน มืดมาแล้วพูดครับมืดมาแล้วมืดมาแล้วไม่รอดหรอกเนี่ย นี่ครับเตรียมที่อยู่ไว้ เอาให้เต็มที่ กันฝนกันสาดกันอะไรเดี๋ยวจะได้ไปเอาฟางมาลองไว้พื้นไปอยู่ นี่ครับฟางก็ไปหอบเอาอยู่นี่แหละทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวนี่แหละ นี่ รถเขาก็จะจะออกได้บ่ได้ ไปครับผมสู่กันต่อไปครับบ่ายตอนนี้ก็บ่ายโมง หมดละเย็นนั่นแหละนอนเฝ้ามันอยู่นี่แหละเปลี่ยนเหยื่อไปแล้วสองรอบรอบหนึ่งอะ หมานไม่หมาน มืดมาแล้วครับผม สงสัยจะได้เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ปลาก็ยังเงียบเหมือนเดิม โอ้ย พอได้กินมาเนาะครับสองมื้อแล้วสองวันแล้วพรุ่งนี้เราก็ทำงานแล้วได้มาตกแล้วพรุ่งนี้ ไปครับผม สู่ต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้กับผู้เดียวโดดเดียวเดี๋ยวได้แล้วพี่ลุงกลับไปแล้ว ลุงกลับไปทำธุระแล้ว ขึ้นอยู่เนี่ยครับปลาอะไรขึ้นอยู่แถวๆที่เขาตีลงไปเนี่ยแหละ เบ็ดเราเป็นสามคันอีกสองคันนี่ไม่ได้ลงอันนี้มันเป็นเป็นน้อย ไปครับ รุ่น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 ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วจะบ่ายสามแล้วโอ้ยฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว เบิงครับเบิง อยู่ได้แค่นี้แหละนี่ เปิดบัดครับผมโอ้ยมาแหงครับพี่น้องโอ้โหล่ะ เอาไม่อยู่ครับเนี่ยหลักสี่ห้าหลักเอาไม่อยู่ เปียกบัดครับ ที่นอนที่นั่งเรา กองยอกองเรือแล้วนะครับเหลืออยู่แค่นี้เลยที่อยู่ เออ ฝาลุงกลับก่อนแล้วสบายตัวเลย เราเลยดิทีเนี้ย อู้ ฝนแห้งครับ ฝนแรงมากโอ้ ยป่าห้องพี่น้องเลยพูดอ่ะ อุ้ย เปียกกลับขึ้นเมื่อบ้านได้บ่เนาะพี่น้องเลย เละเละ เละอีกแล้วไม่คิดว่าจะมาแรงขนาดนี้ สวดสาดสวดสาดมาเก็บของบ่ทันเลยครับตอนแรกว่าจะเก็บของแล้ว โซน โซเลยครับผมโซอยู่ แต่ผมคิดว่าลมสีแห้งวันนี้โอ้ สุดยอด นะครับผมขอเอาตัวรอดก่อน ตกแห้งครับ ฟ้ากับพ่อฟ้า เรียบร้อยครับผมฟ้าหลังฝน เละตุ้มเป๊ะเลยผม เปียกหมด พี่น้องเอ้ยเปียกหมดขาแข้งคุณนะ คุณนะมองอยู่มองเศร้าเขา ผมเลยนี่รุดออกเบิดผมได้เอาผ้าห่อเจ้าของไว้ครับโอ้ยที่อยู่ที่เศร้า โอ้ยพี่น้อง เคลื่อนออกไปแล้ว ตามรุ่นเมืองครับอีกยักเหยื่อสองเหยื่อเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไม้ลงไปครับเมื่อกี้นี่ โอ้ครับขึ้นแล้ว เห็นมั้ยเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้คือขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่อะไรสิรู้ว่ากินเหยื่อวะ เละตุ้มเป๊ะกันละเละตุ้มเป๊ะ เปียกปอนครับโอ้ยขึ้นแล้วครับ โอ้ยเห็นมั้ยเนาะ ไม่เห็นดอกพี่น้องไม่เห็นดอก พี่น้องขึ้นนะสิพี่น้องมาเห็นขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ กินเบ็ดนี่เอาขึ้นมาเทิงๆพี่น้องสิได้เห็นนำ กิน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 ใบสามเลยเด้นี่ ป่าห้องคึมพำบ่ำอยู่ อย่าคืนมาเด้อฝนเลยไปแล้วไปเลยเด้อพอแล้วเย็นแล้ว เย็นชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ย ไปครับผมตามรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆ นี่ก็ยังล้มจ่อยๆล้มวีวีอยู่ นี่ผ้าใบใหญ่มาเมื่อนี่แต่ผ้าใบใหญ่ยังเอาไปอยู่ครับผลเปียกเบิด ข้างใน มาแล้วพี่น้องมาเร็วมาเร็ว แรกๆครับผมหกโมง หกโมงเย็น โอ้ย รอทั้งวันเลยครับ รอทั้งวันรอทั้งวันมากินหกโมงเย็นครับพี่น้อง ดูกันกับผมจีตัวใหญ่ใหญ่ตัวน้อย โอ้หลอกกับเปียกพี่น้องเลย โอ้ยโอ้ย กดไปไหนวะ มันกดจังวะ คืนลูกคืนคืนคืน โอ้ เอา ปลาก็คนแล้ววะ เอา คืนก็ลื่น เออ อ๋อ อึดอึดอึด โอ้ อือ อือ เอาจนได้ครับผมเอาจนได้ ยังไม่เห็นตัวเด้อ โอ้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  สบายครับสบาย โอ้ยคนเดียวด้วยคราวนี้ตายแล้ว พี่ลุงก็ไม่อยู่อีก พี่ลุงกำลังมาครับพี่ลุงกำลังมา พี่ลุงกำลังเอาไฟลงมาส่งพี่น้อง อู้สวายเผือก สวายเผือกพี่ลุงสวายเผือก อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยฝาลุงถึงไหนแล้ววะ อุ้ยสวายเผือกสวายเผือก ขาวชั่วเลยครับขาวชั่วเลย โอ้ย ขาวจั่วเลยครับขาวจั่วเลยสวยงามครับสวยงามเดี๋ยวรอฝาลุงกัน โอ้คือแห้งดีนะวะ ตัวหน่อยเดียวเอง แรงดีแท้ เดี๋ยวขึ้นยังไงเนาะบาทนี้เนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเพชรขาดพอดี ไอ้ ไอ้ไอ้ อ้า อู้ เกือบจะไปก็เกือบ สมกับการรอคอยครับทั้งวันเลย อุ้ย เหนื่อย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  เอ้าเกือบเฮียไปใส่ว่าข้างนึงวะ โอ้ มาครับมา มาดูตัว ไอ้เจ้าโสมงาม ใหญ่จริง สวยงามมากอุ้ย ฮ่า อุ้ยสวายเผือก ช็อตครับช็อต สั่นปอกๆเลยพี่น้อง อืมสวายหรือบึกวะ เขาว่ามีฟันบึก ไม่มีฟันสวายโอ้ยนี่ เอ้า นี่ฟันบ่มีเลยพี่น้องอุ้ยมีอยู่มีอยู่สวายครับสวายบิ๊กหวาย มีฟันข้างหน้านิดนึงนี่ ว้าว อุ้ย สุดยอดสมที่เฝ้าทั้งวัน แจ๋วพี่น้องแจ๋วสวยงาม มาแล้วป๋ามาแล้ว มาแล้วสวยด้วย สมกับที่เฝ้ารอคอยทั้งวันเลยครับผม สมกับที่เฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งวัน ป่าลุงมาแล้วเนอะไฟมาส่งแล้ว
โดนแล้วหนึ่ง
หืมเผือกด้วยนะพี่
นะ
เผือกด้วย เผือกด้วย นี่ดูดิ โอ้ยฝนก็ไม่หยุดเลยครับพี่น้องเอ้ยเปียกปอนเลยครับ ไม่ว่าตอนเย็นมันจะหยุดนู่นนะ ตกมาแล้วนะ นี่ครับ มีหน่วยกู้ชีพมาช่วยเราแล้วนี่ หน่วยกู้ชีพเรา <laughs> มาถึงผมเยอะรออยู่ตั้งนานไม่มาถึงสักที อ่า ชื่นใจแล้วพี่น้องเอ้ยชื่นใจแล้วครับชื่นใจแล้วตัวเดียวก็โอเคอยู่ แต่อีกสักพักเดี๋ยวเราก็เก็บกลับแล้วครับมันมืดแล้ว เราไม่ได้เตรียมมาจะมาตกกลางคืนแต่ว่าถ้าตกกลางคืนผมว่าน่าจะโอเคอยู่เนี่ยนะแต่ว่าเราเราต้องหาทุ่นไฟว่ะ นู่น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 พี่เห็นไหมขึ้นน้ำบานเลยนะเห็นไหมเออวงน้ำอ่ะ
เออนะนะวูบอยู่เนี่ยเนี่ย
น่นน่นน่นวูบวูบอ่ะ
วนหาอยู่แล้วน่ะ
เออ
วนหาแล้วน่ะ
กินอีกสักทีนะวะ เจอกันอีกสักเบรกดิ ไปครับผม เราดูผลงาน ไม่แน่อาจจะได้ตัวเดียวเลยแหละ ถ้ามีผลงาน
หรืออาจจะหรืออาจจะโดนอีกหนึ่ง
ถ้ามีผลงานเพิ่มเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกสักรอบครับ เออให้มันมาตีเถอะ
ไอ้พวกเนี้ยต้องเนี่ยไอ้พวกเนี้ยต้องแอบ
มืดแล้วครับผมทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ทุ่มกว่าแล้ว หนึ่งแต้มครับผมเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ผลงานก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมสวายหนึ่งตัวบิ๊ก บิ๊กหวายหนึ่งตัว <coughs> ปลาสวาย
เพียก
เผือกปลาสวายเผือกครับผม ฝากไว้แค่นี้เด้อครับเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับพี่น้องบ๊ายบายไม่เห็นดอกมืด ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำเร็จแล้วครับมื้อนี้ถึงว่าสิบ่ได้หลายก็ได้ได้ตัวเดียวก็ถือว่าสำเร็จแล้ว กำลังมาให้หน่อย
ว่าอยู่ว่าทำไมถึงอ้วนแท้
นะครับพี่น้องไข่ไข่ครับพี่น้องไข่ โอ้ย
เดี๋ยวผมแล่เดี๋ยวผมแล่ฮะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวรอรออันนี้ก่อน
แล่แล่นี่นี่
ไม่ต้องเล่มันหรอกเดี๋ยวเอาเอาไข่มันออกก่อนนี่มันก็โดนไปแล้ว ว้าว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  อุ้ยของแท้